เตาเผาถ่านแบบถังครึ่งนะครับ ทดลองเผาครั้งที่ ยี่สิบเก้า ไม้มะค่าแต้นะครับ คลิปที่สอง ตอนนี้ผมสังเกตว่าควันใสเกือบหมดแล้วครับ ควันที่เคยเห็นเป็นสีขาวอมฟ้านะน่าจะหายไปเกือบหมดแล้วมองไม่เห็นนะ ท่านคิดเหมือนผมไหมครับ ลองไปเปรียบเทียบกับคลิปที่แล้วดูนะครับ แล้วนับเวลาจากควันฟ้า ขาวอมฟ้าเริ่มฟ้าอมขาวก็กินเวลามาประมาณหนึ่งชั่วโมง ควันก็ใส ไปดูอุณหภูมิควันกันนะครับ อุณหภูมิปากปล่อง อันนี้ผม เห็นปลายหัวเทอร์โมคัปเปิลไหมครับเล็กๆ อุณหภูมิปากปล่องตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ จุด เมื่อกี้จุดสี่สวยมากเลยนะครับ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ผมเอาไอ้ตัว กล่องที่อาจารย์ไพรัตน์ทำเนี่ยมาเช็คอุณหภูมิดูนะครับ เพื่อเปรียบเทียบรู้ให้รู้ จะเห็นว่าอุณหภูมิด้านบนอยู่ที่ แปดร้อยสิบเก้า อุณหภูมิตรงกลางถังค่อนบนนิดหน่อยนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบหก ไอ้จุดที่สามใต้เตาเนี่ยเสียดายครับ หัวขาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ท่านจะเห็นว่าไอ้หัววัดเทอร์โมคัปเปิลในตัวเดิมอะที่มันมีสารไอ้น้ำมันทาเคลือบอยู่นั่นนะ อ่านแค่ สี่ร้อยยี่สิบห้า เอง ก็ error จาก คือแตกต่างจากไอ้ตัวโมเดลที่เราวัดไอ้ตัวนั้นไป สี่ร้อยสี่สิบปอนด์ยี่สิบ องศา สิบห้า องศาประมาณนั้นนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ควันใสแล้วเห็นไหมครับ มองไม่เห็นควันละ เอ่อจากจุดที่มองไม่เห็นควันเนี่ย ผมก็จะนับเวลาไปอีกประมาณ เอ่อ หนึ่งชั่วโมง นะตามคำ เดี๋ยวจะไปปิดตอนสิบโมง เออไม่ใช่สิไปปิดตอนสิบเอ็ดโมงเพราะตอนนี้สิบโมงนะครับ ควันฟ้าขาวตอนเก้าโมงควันใสตอนสิบโมงนะ เดี๋ยวจะไปปิดเตาตอนสักสิบเอ็ดโมง นะครับปิดเตาตอนสักสิบเอ็ดโมง ตอนนั้นมาดูมาดู พรุ่งนี้ค่อยมาดูถ่านกันว่าวิธีการเผาแบบนี้เนี่ยมันถ่านมันจะเป็นยังไง เผาแบบไหนเผาแบบหนึ่งคือไม่รีเลยนะครับ อันที่สองก็คือ พอควันฟ้า มาควันใสเนี่ยหนึ่งชั่วโมงหลังจากควันใสไปหนึ่งชั่วโมงค่อยปิดเตา ถ่านจะเป็นอย่างไร นะครับ แล้วก็เราจะมาดูอุณหภูมิปากปล่องตอนปิดเตาด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ ติดตามก็แล้วกันนะครับคลิปถัดไป คลิปถัดไปน่าจะเป็นคลิปเปิดเตาเลยก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้เอา เอาเท่านี้แหละ นะครับเอาเป็นว่าผมจะทำตามที่ผมว่าไว้นี่แหละนะครับจะไปปิดเตา ตอน สิบเอ็ดโมง หลังจากควันใสหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ปิดเตา นะครับตอนนี้ สิบโมง อ่ะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ